ถ้าผมลองให้คุณผู้ชมทายว่าเกมที่ผมกำลังเล่นอยู่ตอนนี้เนี่ยมันคือเกมอะไร คุณผู้ชมจะตอบถูกกันไหมครับ แต่พูดกันตามตรงแล้วเกมนี้มันเหมือนเกม Rainbow Six กับ Call of Duty ผสมกันใช่ไหมล่ะครับ แต่ความจริงแล้วเกมนี้ มันคือ map หนึ่งใน Roblox ครับ ถ้าคุณผู้ชมไม่เชื่อ เดี๋ยวเราไปดูในคลิปกันดีกว่าครับผม โดย map ที่ผมให้ดูไปเมื่อกี้นี้ในช่วงต้นคลิปนะครับ ก็จะเป็น map อย่าง Frontlines ใน Roblox นะครับผม ซึ่ง map แบบนี้เนี่ยผมบอกเลยครับว่าผมเพิ่งเจอมันมาเมื่อวานนี้เอง และแบบมันทำให้ผมแบบรู้สึกกลับมาตื่นเต้นกับการเล่น Roblox อีกครั้งหนึ่งได้เลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาบอกวิธีการเล่นแล้วก็ map คร่าวๆโหมดคร่าวๆ แล้วก็พวกหน้าต่างต่างๆนะครับของเกม Frontlines ว่ามันจะมีอะไรกันบ้างสำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่นนะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำแบบค่อนข้างละเอียดนะครับแต่ไม่ละเอียดขนาดนั้นแล้วกันนะครับเพราะขี้เกียจ นะครับพูดตามตรง โดยเดี๋ยวแบบผมอยากจะขออธิบายในส่วนแรกของหน้าต่างนี้ตอนเข้าเกมมาเลยแล้วกันนะครับ แล้วเราจะเห็นแถบบนนี้นะครับ5แถบโดย5แถบนี้จะเป็น5แถบที่สำคัญมากๆเลยนะครับในช่วงเริ่มต้นในการเล่นของคุณผู้ชมนะครับในหน้าแรกเนี้ยก็คือหน้า spawn นะครับมันจะสำคัญกับเราตรงที่ว่าถ้าเรากด space bar ลงไปมันจะเป็นการลงไปเล่นใน map เลยนะครับและถ้าเรากดตรงคำว่าขากรรไกรนี้ก็จะเป็นการที่ทำให้เราเนี่ยไปเล่นใน map เหมือนกันเลยนะครับแต่เราสามารถกด space bar แบบนี้เพื่อลงไปเล่นใน map ได้เลยนะครับประมาณนั้น ซึ่งในหน้าแรกก็จะมีความสำคัญประมาณนั้นนะครับ และหน้าต่างที่2นะครับก็จะเป็นหน้าต่าง load out นะครับ ซึ่งหน้าต่างนี้คือโคตรสำคัญของโคตรของโคตรสำคัญเลยนะครับ นั่นก็คือการ loadout ปืนและการแต่งปืนของเรานะครับ ให้มันออกมาตามความต้องการของเราเลยนะครับ ซึ่งเราจะเห็นนะครับจากตัวปืนของเรานี้มันจะมีจุดขาวๆต่างๆเลยนะครับ นั่นก็คือถ้าเราอยากแต่งตรงส่วนของตรงไหนเนี่ยเราก็สามารถกดจุดขาวๆนั้นเพื่อลงไปแต่งได้นะครับ ซึ่งไอ้ของแต่งต่างๆพวกนี้เนี่ยผมบอกเลยครับว่าใครที่ไม่ได้มีเหมือนผมเนี่ยไม่ต้องเสียใจไปนะครับ เพราะว่าเราสามารถเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยจนมันปลดล็อกมาเรื่อยๆได้นะครับ ไม่ต้องไปรีบซื้อเหมือนแบบถ้าผมยังไม่ปลดล็อกอันนี้เนี่ยผมต้องซื้อในราคา 3,000 นี้ผมก็ไม่ซื้อนะครับผมก็เล่นไปเรื่อยจนกว่ามันจะปลดล็อก เราจะมองได้จากตรงนี้นะครับเห็นไหมครับมันจะมีภารกิจต่างๆนะครับเพื่อสามารถให้เราเนี่ยทำเพื่อปลดล็อกมันออกมาได้นะครับอย่างเช่นอันนี้คือเราต้องฆ่า620 ตัวด้วยปืนนี้นะครับเราถึงจะสามารถปลดล็อกได้ซึ่งผมก็ฆ่ามา385 ตัวแล้วอีกไม่กี่ตัวเนี่ยผมก็สามารถได้ไอของแต่งนี้มาได้แล้วนะครับคือมันไม่ยากเลยนะครับประมาณนั้นในส่วนของแต่งปืนก็จะมีประมาณนี้ได้แล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของต่อมาก็จะเป็นพวกหน้าต่างพวกนี้ต่างๆนะครับพวกนี้ผมขอไม่อธิบายแล้วกันนะครับเพราะมันก็จะเป็นพวกปืนสั้นต่างๆ แล้วก็พวกอาวุธ melee ต่างๆนะครับพวกระเบิดอะไรพวกนี้ แต่ส่วนหน้าต่างของตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นหน้าต่าง skill นะครับหรือว่า perk ต่างๆนั่นเอง ซึ่งถ้าอธิบายง่ายๆเนี่ยมันก็จะเหมือนกับ perk หรือว่าฉายาอะไรพวกนี้ต่างๆใน PB นะครับซึ่ง perk เหล่านี้เนี่ยผมบอกเลยครับว่าโคตรสำคัญ แต่ด้วยการได้มาของมันนะครับด้วยความที่มันสำคัญขนาดนี้เลยนะครับการได้มาของมันก็จะยากนิดนึงนะครับซึ่งพวก perk ต่างๆพวกนี้ก็สามารถปลดล็อกกันตามเลเวลเหมือนตามปกติเลยนะครับแต่ถ้าเราแบบมันจะใช้เวลที่ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับจะเห็นว่ามัน60 43เลเวลอะไรพวกนี้นะครับแต่ถ้าคุณผู้ชมอยากได้แบบเร็วๆจริงๆนี้ก็สามารถเก็บตังค์ตรงนี้ได้เพื่อแบบเอาไปซื้อมันได้นะครับแต่ผมก็แนะนำว่าให้เก็บเลเวลไปเรื่อยๆดีกว่าเอาตังค์ไปซื้อพวกปืนอะไรพวกนี้จะคุ้มมากกว่านะครับและก็ในหน้าต่อมาจะเป็นในหน้าส่วนของ store นะครับซึ่งในหน้าส่วนของ store พวกนี้นะครับผมจะไม่พูดอะไรมากมันก็เหมือนการระบบซื้อเงินแบบซื้อเงินในเกมนะครับด้วยเงินจริงๆของเรานะครับจะเป็น pay to win ประมาณนั้นนะครับซึ่งมันก็ได้แค่ซื้อเงินอะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวลงไปยังไงก็ต้องใช้ฝีมือกันอยู่แล้วนะครับประมาณนั้น และหน้าส่วนของโปรไฟล์ตรงนี้นะครับก็จะขึ้นพวก scoreboard ต่างๆนะครับหรือว่าพวกแบบหน้าต่างที่เราใช้ปืนนี้ฆ่าไปกี่ตัวปืนที่เราใช้อะไรฆ่าไปกี่ตัวอย่างเช่นใช้ปืนนี้นะฆ่าไป385ตัวแล้วนะครับประมาณนั้นหน้าต่างนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ และในหน้าต่างต่อมาครับหน้าต่าง Setting ซึ่งสำคัญเลยก็จะเป็น FOV ตรงนี้นะครับคือสามารถปรับกว้างไกลได้นะครับว่าเราแบบอยากถนัดแบบความกว้างความใกล้ประมาณไหนนะครับซึ่งผมก็จะสุดเลยนะเพราะผมชอบเล่นแบบหน้าต่างไกลๆนะครับถ้าเล่นใกล้ๆปวดหัว นะครับในหน้าต่างพวกนี้นะผมก็มันก็มีหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบปรับแต่งต่างๆนะครับหรือว่าปรับแต่ง audio พวกเสียงต่างๆนะครับเสียงเกมเสียงปืนเสียงเพลงอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็จะเป็นพวกคีย์บอร์ดคีย์ลัดอะไรพวกนี้นะครับซึ่งคีย์บอร์ดตรงนี้เราสามารถตั้งปุ่มได้นะครับตามใจชอบของเราเลยปุ่มนี้เราอาจจะไม่พอใจแล้วก็สามารถลบแล้วก็เปลี่ยนเป็นปุ่มใหม่ได้แบบทันทีทันควันเลยนะครับประมาณนั้นซึ่งในหน้าต่างของมันนี้5หน้าต่าง Spawn Loadout Store Profile Setting ก็จะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวคลิปมันจะสั้นจนเกินไปเดี๋ยวผมขอลงไปเล่นใน map ให้คุณผู้ชมดูแล้วกันนะครับโดย map นะครับจะมี3 map แล้วก็3โหมดนะครับให้เราได้เลือกเล่นกันตอนนี้ยังมีแค่นี้อยู่นะครับน่าจะต้องรออนาคตเดี๋ยวผู้พัฒนาน่าจะมาพัฒนาต่อเรื่อยๆนะครับ เนี่ยคุณผู้ชมลองดูเกมสิครับมันแทบจะไม่ใช่ Roblox แล้วนะครับเนี่ย ผมแบบไอเกมนี้คือเกมที่ทำให้ผมแบบกลับมาแบบตื่นเต้นกับการเล่น Roblox ได้อีกครั้งหนึ่งเลยนะครับเพราะก่อนหน้านี้เราก็น่าจะคุ้นเคยกันนะครับว่า Roblox เนี่ยมันจะวนอยู่แค่แบบ map ฟาร์มแนวอนิเมะฟาร์มแนวอะไรพวกนี้ฟาร์มไปเรื่อยๆใช่ไหมล่ะครับไม่ tycoon ก็ simulator ไม่ simulator ก็ฟาร์มอะไรพวกนี้เนาะคือมันก็จะวนอยู่แค่นี้เลยนะครับทำให้แบบผมค่อนข้างเบื่อการเล่น Roblox เลยนะครับจึงย้ายไปเล่น FiveM อย่างที่คุณผู้ชมเห็นในช่องผมไปนะครับแต่ตอนนี้ก็คือมันทำให้ผมตื่นเต้นกับการกลับมาเล่น Roblox แล้วก็กลับมาเล่นมันได้แบบสนุกสนุกอีกครั้งหนึ่งนะครับประมาณนั้น โดยในคลิปนี้เนี่ยผมก็อยากจะมาออกมาพูดเกี่ยวกับ map นี้แค่นี้นี่แหละนะครับส่วนมากในที่เหลือก็จะเป็นการเล่นของผมแล้วนะครับคือ map นี้เนี่ยมันเป็น map ดีที่ควรสนับสนุนเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับผมแนะนำให้ใครเนี่ยที่หาเกม FPS ดีๆสักเกมหนึ่งเล่นอยู่เนี่ยแล้วยังไม่มี map เล่นและคอมสเปคเนี่ยไม่ได้โหดมากนะครับผมแนะนำ Frontlines ใน Roblox เลยครับคือมันดีมากๆจริงๆนะครับซึ่งคลิปวิดีโอในวันนี้ก็มีประมาณนี้เลยแหละนะครับผมอาจจะไม่ได้เอาแบบ ผมอาจจะไม่ได้อธิบายพวกโหมดทุกโหมดนะครับแล้วก็ map ทุก map ให้คุณผู้ชมดูกันนะครับซึ่งก็อันนี้ก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับมันด้วยแบบความที่แบบผมมีเวลาทำคลิปค่อนข้างน้อยด้วยนะครับช่วงนี้ก็ ขอตัวลากันเพียงเท่านี้ดีกว่านะครับก็ขอโทษด้วยที่คลิปมันสั้นนะครับเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าจะเป็นคลิปอะไรอย่าลืมรอติดตามชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย see you จุ๊บ